เชิญมาสลับรับฟังเพลงกันได้เลยนะคะ บทเพลงแรกวันนี้นะคะ อ่าชื่อเพลงผู้ผู้หนีมีปีค่ะ ก่อนอื่นสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel นะคะ วันนี้น้องจิมมี่มาทำ
โอ้ยมึงพูดอะไร
ไม่รู้กูอยู่ในคอ
พูดแบบน้องเขาไง
เอาออกมาอมอะไรอยู่
โอมโอยไอ้รู้จักน้องคิมมี่ไหมคะพี่ มึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะลูกค้าขโมยเบียร์แดก ลูกค้าขโมยเบียร์แดกค่ะไม่ยอมสั่งแดกด้วยนะคะ
มึงจะทำอะไรล่ะ
วันนี้เหรอ
เอาเป็นเสียงปกติดีกว่าค่ะเจ๊
ทำอะไรครับเนี่ย
ก่อนอื่นสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ค่ะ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 ไอโคไอโคไอโค
สวัสดีค่ะ
ค่ะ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 
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
สู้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 
Channel
แนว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 
วันนี้
นี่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 
อีเจ๊จะมา
เจ๊มามามา
เมนู
โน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 
กับแก้
แก้ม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 
ให้พี่น้องได้
น้องจะเจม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 
ขอบคุณลูกค้าที่
มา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 
คนที่หาว่า โอ้ยเหี้ยผมฟังแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
ไอ้โค้ไงเปิดเยอะไหมเรา
มึงก็ไอ้โค้เบาๆตัวเองกันนะ
น้อยเลย
ตลกแดกนะเนี่ย เนี่ยตลกแดกนะ
รู้เหรอ
แดกเบียร์ด้วยค่ะไม่ใช่ตลกแดกธรรมดา
โอ้นี่เด็ดเลยเนี่ย
เมนูวันนี้นะคะ
นี่นี่
พอแล้ว
พอแล้ว
ให้กูได้พูดบ้าง เออเติมเติมเติม
เติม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 
ตามสบายเลยนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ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 
entertain ตัวเองเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
วันนี้น้องคิมมี่ ไม่ร้องค่ะเพลงจะมาทำกับข้าวค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่างค่ะ เมนูวันนี้ง่าย ๆเลย
ค่ะค่ะ
ถ้าเราอยู่ร้านอาหาร เราก็จะต้องมีกับแกล้มที่เป็นออเดิร์ฟ
โอ้ยเดิบเดิบเดิบ หิวหิว
มึงให้กูแกะก่อนได้ไหมมึงหิวเหรอ
หิวหิวหิว
จิบเบียร์รอไปก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
เมนูวันนี้กับแกล้มง่ายๆมันเป็นของกรอบเดี๋ยวเราจะมายำรวมกันให้หมดเลยนะคะ
ว้าว
เฮ้ยเจ๊
เอา
ตายแล้ว
ผายทำเมนูยำแต่เสือกแต่งคิมมี่ทำไมไม่แต่งตัวเป็นบังวะบังขายถั่ว
นั่นน่ะดิ
ปิดงานนี่ ส่งส่งคลิปให้ดูไม่ได้ว่าให้มาดูเมนูด้วย
เออ
reference ไม่มีค่ะอะไรอยากจะทำก็ทำตรงนั้นไปเลย เมนูวันนี้ง่ายๆเลยเดี๋ยวแต่งผมก่อน เมนูวันนี้
หวีเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้า
สัตว์กูนึกว่ากีตาร์
เมื่อกี้บอกบอกว่าแต่งตัวเป็นอะไรนะ ให้เป็นบางขายถั่ว
เอ
ยากอะไรแล้ว
เออบัง
บัง
โอ้ย
นี่นี่มาขายชัวร์นะจ๊ะได้โอ้ยอีฉากกูแต่งหน้าครึ่งชั่วโมง มึงให้กูเล่นหน่อยเหอะ
ไหนไหนจะทำอะไรอะไรยุบยับเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ถั่ววันนี้เมนูง่ายๆเลย นี่
ถั่ว
ใช่เดี๋ยวเก็บหวีก่อน เดี๋ยวมันไม่น่ากิน
มีมัสซาล่าไหม
ไม่มี
ไปเอามัสซาล่ามา
เอาเอาผงมาซาล่ามาดิ
นี่
ต้องโรยมาซาล่าด้วยนะ
ขนมขาไก่พี่เจี๊ยบสั่งมาอันนี้เป็นน่องไก่น่องไก่
ผมอยากได้เป็นถั่วอินเดีย
อันนี้มีอะไรกันแดงอย่างนั้น อันนี้เป็นหนังกรอบค่ะ อันนี้ซื้อในร้านสะดวกซื้อ
มีถั่วลูกไก่ไหม
ฮะเดี๋ยวนะ
แล้วก็
หลังอะไรกรอบ
<laughs> หนังไก่
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ หนังไก่
พูดอย่างนี้มันทำอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า เหมือนไหมคะ
แค่นี้สามสิบบาทนะ
ใช่ใช่โอ้ยอร่อยด้วยใช่ไหม
แพงนะ
เอ้ยคุณรู้ดีอ่ะ ถูกต้อง
เขาชอบกินเขาชอบกิน
แพงนะ
ใช่
แล้วก็
อืมอร่อยฮะ
แคบหมูจากเหนือค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวเราจะยำใส่รวมกันให้หมดเลย
ตกลงเขาเรียกแคบหมูหรือแคบหมู
แคบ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 ค่ะแคบ
แคบ
แล้วก็นี่มาม่าใส่เลยค่ะ
แคบแคบ
ถั่ว
อือหือ
ตระกูลถั่วค่ะ เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยค่ะ
เฮ้ยนี่ถั่วอินเดียนี่
ใช่ค่ะ
นี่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 เนี่ย
โอ้มีน้ำพริกด้วย
เนี่ยถั่วอินเดีย
อืม
ซาซ่าเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่หมดเลยค่ะ ก่อนอื่น
ส่งส่งส่งออก นี่ไงมีภาษาอินเดียนี่ไง
ใช่
เออถั่วอินเดีย
มา เราจะมายำรวมมาทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติมันจะอร่อยไหม อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่ร้องเพลงเลย
ถั่วอินเดีย
ถั่วอินเดีย
อะไรวะน่ะอ๋อไอ้นั่นเนี่ยขาไก่อะ
เนี่ยถั่วอินเดีย
ขาไก่ค่ะ
นี่อะไรอ่ะ
หอยลายแน่เลย
หอยลายค่ะ
โอ้
ใส่ด้วยค่ะ
โอ้เอาเอาเอา
ไม่เอาหอยลายไม่ชอบ
อืมเอาไม่ลายได้ไหม
เอาไม่ลายได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ มีลูกสี่แล้วค่ะ
ว้า
ว่างไม่ได้
อืม
น่องไก่ค่ะ ใส่ไปเลย
น่องไก่
มีทุกรสชาติ
กำลังจะพอไหมนะ
<laughs>
เดี๋ยวนะพี่บอกว่าพี่ยำ
ใช่
ไหนเครื่องยำอ่ะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไหนมะนาว มะนาวผักชีไม่ใส่เหรอ
ไม่มีค่ะ
หืม
เออ
สูตรเหี้ยอะไรมึงวะเนี่ยฮะอีคิมมี่
ถูแค่มาคลุกคลุก
สูตรนี้เหี้ยจริง ถ้า
อ๋อกูรู้แล้ว
ถ้ากำมังกระท้อนะ
กูเคยเห็นแล้ว
ใบมึงเลย
เดี๋ยวก็คุกคุกเคาะเคาะก็หางขาว
<laughs>
มัม
ง่ายๆค่ะ เรามีถั่วอะไรก็ใส่ใส่ไปให้หมดเลยค่ะเราซื้ออะไรมา
นี่
นี่ค่ะอ้าค่ะ ใส่ลงไป โอ้ โอเคค่ะ คุณขอพริกกับต้นหอมหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค ตั้งแต่เปิดคลิปมาเนี่ยค่ะ คิมมี่ไม่ได้ร้องเพลงเลยนะคะ
<laughs> ก็เดี๋ยว
อี พี นี้กลับขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาดูแล้วไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรค่ะ
ก็เดี๋ยว
เอาวันนี้ต้องผ่าน
เดี๋ยวคีมี่อ่ะไปเสิร์ฟพร้อมกับเครื่องดนตรีใช่ไหม แล้วก็ร้องเพลงให้บรรดาแขกฟังไง
โอ้โห
คีมี่อ่ะ
เฮ้ย ลูกค้ามาแล้วค่ะ
ลูกค้าคนนี้คือตีเด็ดเลยนะ อู้ตีโค้งได้ลูกค้าคนนี้
อ๋อ
ไม่ยูถึงก่อนไม่ยูไปสิบคะแนนเลย
อืม ก่อนอื่นยังยำไม่เสร็จเลยนะคะ ตอนนี้เราใส่ของไปหมดแล้วนะ
ใส่รวมกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
ก็
แม่ขอดูหน่อย
แคบหมู ถั่ว
นี่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็เหลือแค่ต้นหอมซอยแล้วก็พริกซอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้เราใส่ทุกอย่างไปหมดแล้วนะคะ
เป็นกำลังใจให้เจ๊ เจ๊
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้มีร้องเพลงนะคะ
โอ้โห
มีกับแกล้มด้วย เชิญที่ร้านนะคะคุณพี่
โอ้โหมีสักกระเบือด้วย
นี่ค่ะวันนี้
เออ
อันนี้นี่เพลงค่ะ ผู้ชายเห็นต้องแวะทักไม่ได้เลยคนเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้อยากเห็นว่าเราสวยนะอยากแต่งแบบเรา ไม่มีคนแต่งให้ อืม อ่ะมายำต่อ
ยำต่อเริ่ม
ถ้าอยู่ช้ากว่านี้ เจ๊จะไม่ไหวแล้ว
เจ๊
นี่ค่ะ
เซใช่ไหม
เราก็ใส่ของทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะอุ้ย
อ่ะฮะ ใช่ไหมคะ
เราอยากจะบอกว่า
ว่าว่า
พริกมันน้อยไปนะ
น้อยน้อยน้อยเหรอ
ใส่นี่ด้วยค่ะ
อุ้ยใส่มาม่าด้วยเหรอเจ๊
ใส่ค่ะ เพิ่มความกรอบ
อ๋อกรุบกรับกรุบกรับผงมาม่าต้องใส่ด้วยไหมคะ
อือหือ
อุ้ยหน้าตาอุ้ย อุ้ย
อ่า
น้ำพริก
ลงเรือกรอบ โอ้ยเสียง นี่ เป็นไงคะ
ข้างหลังเขาบอกว่าพูดไม่ฟังเลยอ่ะ
พูดไม่ฟังฟังแล้วนะคะ โอ้ เรา
น่ากินไหม นี่มันเมนูอะไรคะเจ๊
ยำมั่วซั่วค่ะ หอยลายค่ะ อืม
เป็นไรคะ
กลิ่นค่ะ
กินอะไรอ่ะ
น่าจะกลิ่นเจ๊ไม่ได้ล้างโอ้โห อ้ายเหมือนเราเอาของกับแก้มทุกอย่างมารวมๆกันเฉยๆอะ
ใช่
<laughs> โห เราบอกอะไรให้ไหม
อะไรคะ
เราว่าเราใส่ของเยอะเกินไปนะ
เออ
ลูกค้า
ลองรวมข้าวขาหมูได้ไหม
<laughs>
<laughs> มันจะสัมภเวสีเกินไปนะ
อะไรเนี่ย
นี่แหละสูตรที่ทำให้เราเสียงดีเวลาร้องเพลงใช่
กรอบๆด้วยเหรอ
เราร้องเพลงเสียงดีพ่อนี้เลยนะใช่
เหรอ ที่ดัง
ใช่
เนี่ยนะ ที่เป็นลมเลยอ่ะ
พริกป่นค่ะเอ้ยพริกสดค่ะ
อือหือ อือหือ
หอมค่ะ
อือหือเอาสิ
หอมค่ะ
อือ อะไรเนี่ย อือหือ อยากได้ใช่ไหมคะ หืม
มีได้มีได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
อยากได้ใช่ไหมเนี่ย สภาพ
คุณจะใช้คำว่าสภาพ ผงมาม่าค่ะ
ไม่ต้องใส่อันนั้นหรอกเจ๊ใส่แค่ผงก็พอ
ไม่ได้ค่ะ
อือหือโอ้นี่สำรวมเลยเนี่ย ในบ้านมีเฉาก๊วยเอาไหม
กูก็ไม่รู้ อี พี นี้กูคิดไม่ออกเหมือนกันค่ะเมียจับให้ทำกูก็ไม่รู้ทำอะไร วันนี้กูเลยไม่ได้กับข้าวเมนูที่เป็นหลักเลยค่ะ
มันก็แค่ยำแต่เจ๊ไม่น่าใส่ไอ้อะไรนะน้ำพริกเผาอ่ะ
หืมเชื่อเจ๊สิ
เจ๊เจ๊ใช่ไหม
ใช่
อร่อยเวอร์
หืมอร่อยมาก อร่อยให้หกค่ะ
สกปรกให้
ล้านค่ะ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ว่ารสชาติเข้ากันหรือยัง
ได้ค่ะหกเลอะเทอะเลยค่ะเจ๊
ยำอ่ะนะเมนูยำ
ของมันจะเยอะเกินไปเจ๊ ไหนลองชิมสิ
ผมไม่รู้จะชิมอะไรก่อนเลยค่ะ
อืมอืม เป็นไงคะ
อืม
คือ
อร่อยเฉย
จริงอ่ะ
จริง อร่อยแบบไม่มีเหตุผล
นี่อร่อยไปเลยเหรอ
ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีรสชาติอยู่แล้วไง
ใช่เราแค่เติมนิดนิดหน่อยๆเติมแค่ความเผ็ดกับอันนี้เฉยๆคือ
อือหือ อือหือ อร่อยรสคว่ำค่ะ
เหรอ
เสิร์ฟค่ะ เขาเรียกว่า
อะไรคะ
สำรวมกรอบค่ะ
ปกติเขาจะมีอะไรนะยำยำยำสามกรอบยำปลากรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
ยำสำรวมกรอบค่ะ
อ๋อ
แล้วอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
เสือกยำซะเยอะค่ะ
ใช่
สำรวมกรอบค่ะ โอ้โหนี่นะ กับแก้มนะ อะไรที่มันสุดยอดเลยค่ะ วันนี้บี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 
ไม่ทำได้นะพี่ยู
ได้วันนี้บีบีบีไปเสิร์ฟกันดีกว่า อุ๊ย คุณพี่โต๊ะเจ็ดค่ะ คุณพี่โต๊ะเจ็ดค่ะ ใครสั่งไม่ทราบค่ะ ยำสำรวมกรอบค่ะ
เจ๊ไปอยู่ฝั่งนู้นหน่อย
เสียงมันไปไหนหมดวะ
เอ้าตัวจริงเขาเสียงแบบนี้ค่ะคุณแม่
ไปไหนหมดอ่ะ
ยำอะไรคะเนี่ยเจ๊
ยำสำรวมกรอบค่ะ แม่
ร้องเพลงให้ฟังก่อนเพลงหนึ่งค่ะจะกินค่ะ
วันนี้พี่พี่พี่
โอเคค่ะเลิกร้องค่ะ
พอแล้วเอากับข้าวกลับไปด้วย
อะไรคะเนี่ย อันนี้เหมือนอะไรเนี่ยขยำมาม่าแล้วเอามาใส่ อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ มันมีเมนูค่ะ
เรียบร้อยค่ะลูก
ค่ะคุณแม่
เรียบร้อยสิ
ค่ะ
แก้วไปไหนแก้ว
แก้วเอ้ยแก้วอยู่นู่นค่ะ
นี่มันกากหมูที่มันอยู่ในบ้าน
เออ
เดี๋ยวเอาแก้วอ่ะ
ใช่ไหม
คุณลูกค้ารู้ได้ยังไงคะ
ประหยัดทุกอย่างเลยร้านเนี้ย
ลูกค้าค่ะ
เจ๊นี่มั่วแล้วเจ๊เหมือนใส่
เห็นไหม
ซั่วใช่ไหมอ่ะ
เห็นไหมมันยังจำกากหมูมันได้เลย
ผมเข้าไปดูในครัวอะไรที่มันวางๆอยู่ก็เอาแล้วนะคะ
เออ
เฮ้ยแต่มันบอกแล้วว่า
พกพริกอะไรอยู่ในตู้เย็นงั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
เป็นไง
กับแก้มได้อยู่นะ
กับแก้ม
อร่อยเลย
ยำเขาเรียกว่าสำรวมกรอบ
ยำสำรวมกรอบ
อืม
ใช่ค่ะเฮ้ยนี่มันของแม่ค้าไหมคะเนี่ย
โต๊ะห้า
โอ้โห
กินเหลือไว้
กินเหลือโอ้
อื้อหือ
ย รสชาติเป็นไงคะ
กรอบทุกอย่าง
แต่อ้าวไม่มีอะไรไม่มีหอย
อร่อยว่ะ
กรอบยันขอบจาน
ลายนะ
รสชาตินี้ใครก็ทำได้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวแต่มึง
มันเหนื่อยไหมเนี่ยอีน้องคนนี้เนี่ยมันต้องพูดเสียงนี้ตลอด
เออ
โอ้ย
ใช่ไหมหรือว่าเสียงจริง
เสียงมันแหบนะ
อืม
แม่ดูยัง
ฮะ
แม่ไปดูยัง
ดูอะไรวะ
แม่ไป search เลยน้องคิมมี่
อืม
อันนี้อ่ะ
ในตอตอ
อืมอร่อยว่ะ
อันนี้น้อง
ไอเนี่ยมันส่งทั้งคืนเลยเมื่อคืนน่ะ
น้องน้องขี้เหม็น
มันส่ง reference ทั้งคืนเลย แม่งดูอยู่ตัวเดียวอ่ะมึงชอบใช่ไหม มึงชอบใช่ไหม
กระแสกำลังมา
ส่งแม่งส่งเป็นพี่ต่อยเลย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย ถอนหายใจ
สดชื่น
พูดดีๆ
เอ้
กูถอนหายใจ
ไม่
ย
นี่กูเหนื่อยมากเลยนะคะ
อร่อยอยู่นะ
อร่อยโยเห็นได้
มันก็คือกับแก้มวงเล่าเลยแหละ
เฮ้ยทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย
กับแก้ม
อืม แค่นี้ก็กินกรอบๆอะไรก็แซ่บแล้ว
แล้วมันจะไม่ไม่อิ่มไง
ถ่ายงานเสร็จหรือยังคะคุณพี่
ไม่อิ่ม
อร่อยว่ะ
พาไปหาหมอด้วยค่ะหน้ามืดค่ะสงสัยกูเบ่งเสียงมากเกินไป
ขมิบขมิบ
นู่นต้องเอาไปให้วงเล่าเขานู่น
เออแต่นะ ไอ้ไอ้นั่นขี้เมา
อืม
แต่ว่าไอ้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 
อืม
อร่อย
พูดถึงน้องคนนี้น่ารักนะไอ้น้องคิมมี่เนี่ยเขากำลังมา
อืม
กรอบมากเยี่ยมเลย
ตอนนี้ในในกระแส
อืม
อร่อย
ส่ง reference มาไม่ดูกูเลยกูดูได้คืนเดียวกูว่าจำไม่หมด
แต่หน้าเหมือนพี่ชาติมากเลยนะ
อืม
เออ ดูไม่หมด
ยำมั่วซั่ว
พูดมันผอมไง
อืม
ยำมั่วซั่ว
แต่ฟันนะถ้าเกิดพี่ชาติถอดฟันปลอมอ่ะแต่จะเหมือนมาก
เหมือน ใช่
จริง
ไหนก็ดูดิไหนขอถ่ายรูปหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
เก็บฟันก่อนครับ เฮ้ยขโมยอะไรวะ
อ้าว เป็นไงอ่ะหมดแล้ว
โอเคค่ะ
อืม
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
เฮ้ยรสชาติเป็นไง
อร่อยอร่อย
กับแก้ม
อืม
มันใส่รวมทุกอย่างเอาง่ายๆ
คือมันแบบว่า จานเนี้ยมันมีให้เลือกกินหลายอย่างอ่ะ
ใช่
อืม
อืม
ถั่วเธอ
ถั่วมีกับกรอบมีหลายอย่างเลยอ่ะ
อืม อันอันนี้มาไกลด้วยนะ
นี่ข่าวใครวะเนี่ย
แคบหมู
แคบหมู
แต่ตอนนี้สิ่งที่เลือกกินคืออะไรรู้ป่ะหอยลาย
อะไรละ
เลือกเลือกกินหอยลายอยู่เนี่ย
อร่อย
อะไร
ผลลายอร่อย
เฮ้ยเออนี่ไงหอยลายใช่ไหม
เออหอยลายมันอร่อยอ่ะ
กินจากถุงก็ปลอดภัยสุดแล้ว
อืม
หอยลายอร่อยเฮ้ยเมนูแปลกๆสำหรับ
ใช้ได้อร่อย
แซ่บดี
อะไรล่ะสำหรับคน สายดื่ม
อืม
ใช่เหมือนแบบไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรก็ซื้อแบบ
เข้าไปในร้านสะดวกซื้ออะไรที่มันกรอบๆมึงรวบมาให้หมด
ใช่ ใช่
รวมจากเชลฟ์รวบมาให้หมด
เออ
อืม
แล้วมันถึงก็เทรวมกันหั่นพริกสดใส่ลงไป
ต้นหอม
หั่นต้นหอมใส่ลงไป
อืม
แค่นั้นพอจบ
จบเลย
รับประกัน
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาถ้วยมาแบ่งหน่อยดีกว่าเว้ย
เครื่องปรุงมามงมัม
อร่อยอร่อย
เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรก็ใส่ลงไปให้หมดเลย
อันนี้คือปรุงแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลย
ใช่
ก็คือใส่หมดนะ
ใช่
ใช่ไหม
อ๋อ น้ำพริกนรกกรอบ
อ๋อใส่น้ำพริกนรกด้วย
อุ้ยมันจะน้ำพริกนรกกรอบมันจะทำให้มีรสชาติถ้าไม่งั้นไอ้พวกนี้มันจะไม่มีรสชาติไง
เด็ด อืม
อ๋อ ลองทำตามมาทุกคนแซ่บ
เยี่ยม
มันเลยคำว่ายำสามกรอบไปไกลมากเลยนะ
ใช่
อันนี้มันอันนี้มันอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
สำรวม
สำรวมกรอบยำสำรวมกรอบ โอเคแม่มาตักกินแล้วโอเคค่ะ
แบ่งไว้
ขอหน่อยขอหน่อย
ไปค่ะ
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 แต่
ไปสิคะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไปสิคะอีเวนค่ะ
รีบๆไปเลยค่ะ เร็วเร็วค่ะ
โอเค
กันที่พัทยาได้นะคะ
ไปใช้เวรใช้กรรมไหม
ที่นู่นค่ะ
ไปค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เฮ้ยมันมีมาม่าด้วย
เจอกัน อี พี หน้าว่าจะมาเป็นใครนะคะแต่ขอให้กูดูหลายๆวันหน่อยนะ เรื่องวันนั้นวันเดียวกูดูไม่ทันดูไม่หมด อาจจะไม่เหมือนขอสักสองวันโอเคไปกันค่ะไปเลยค่ะบ๊ายบาย ไม่ได้เมาค่ะวันนี้จะมาเสิร์ฟลูกค้า ว้ายเตา
อะไรคะเนี่ย อะไรคะ
ไอ้นี่ใครไอ้เป้ไฮล็อกเหรอ
ไอเนี่ยเท่าทะเล
เท่าทะเลเท่าทะเล
อะไรคะ
น้องคิมมี่
จ้ะ
โอ้ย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 
character ก่อน
เนี่ยนะคะโอ้โหขาขาด มึงทักทายกันด้วยตะไคร้ตีเฮ้ยลองชิมให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นเมนูอ่า
เมนูร้านเหล้าเหรอ
ใช่ค่ะเป็นเมนูเขาเรียกว่าสำรวมกรอบค่ะ อะไรที่อยู่ในบ้านแล้วก็ซื้อได้ก็เอามารวมๆกันแล้วก็ยำๆค่ะ
ได้ได้ได้
อืมอุ้ย
เนี่ยครับ
อันนี้เบียร์
คนละอย่าง
มีอีกไหม
มีค่ะ
กับแก้ม
เฮ้ยเอามาดิ เฮ้ย
ผมให้กินแบบแก้มค่ะไอ้นั่นเขาชิมเบียร์แล้วเขาตื่นเต้นอะไรกันนะ
น่าเชื่อจะอะไรขนาดนี้
ใส่ผงมาม่าป่ะ
ใส่ค่ะ
ใส่ดิ
แปดค่ะ
อ้าวจะหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เผื่อให้เพื่อนชิมบ้างเลยเหรอคะ
หิวน้ำหิวน้ำ
ชิมดิเออพอกินกับเบียร์แล้วเป็นไง
อร่อยเลย
ผ่านเลยเหรอ
อันนี้อะไรจ๊ะ
เมื่อก่อนมัน
อร่อยกว่าในถาดไหม
เมื่อก่อนมันเป็นแค่เมนูแบบอะไรนะมีพวกของกรอบๆยำสามกรอบอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้คือสำรวมเลยค่ะอะไรที่ไม่กรอบๆอยู่ในเชลฟ์เอามาให้หมดเลยค่ะ
อันนี้เขาไปซื้อไอ้แคบหมูมาจากเปโต้เนี่ย
เฮ้ย
ใช่ไหม
รู้ได้ไงเนี่ย
กูรู้กินอยู่เมื่อคืนอ่ะ
เฮ้ย เขาพูดเหมือนกันทุกวงเลยค่ะ ไอ้วงนึงก็พูดอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าอะไรที่มันอยู่บนเชลฟ์แล้วก็อะไรที่อยู่ในบ้านกรอบๆเข้ามารวมหมดเลยค่ะแล้วก็เอาพริกขี้หนูสดใส่ กับหอมใส่ บอกเลย
ใส่ผงมาม่าอร่อย
ถูก
เฮ้ยมีนี่เนี่ย เศษกระดูกที่ร้านเนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
แดก
ตายแล้วเหรอ
เชิงตะกอนเชิงตะกอนอ่ะ
นี่แดกไปที่ถังเน่าให้นะเองยิงไม่เข้าหายไม่ออก
ไม่ใช่กระดูกไม่เท่าไรค่ะ แดงค่ะแดง แดงค่ะ
ทักทายทักทาย
ไม่ได้ไม่ได้แดงเพราะเมานะคะ แดงเพราะตะไคร้ค่ะ
เมาเมาเมานั่นแหละ
เป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟก็ได้
รู้จัก
เฮ้ยนี่ชอบหลายช้อนนะ
ชอบเราอ่ะ
รู้จักเคยเห็นในความไม่จำกัดแว็บหนึ่ง ดูอยู่ดูอยู่
ไอตัวนั้นยังไม่หายเลยนะคะ
มันได้จริง
ไม่ต้องเขินกัน ไปค่ะไปเถอะค่ะอยู่กับแก๊งนี้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวได้เลือดค่ะ